มารู้จัก SMC ดีแค่ไหน ชาสีมาชาลาหายไป โกโก้ไซกาแฟดีสุขีเอ้ย เรียนท่านประธานเอกสมิทสุรินสมบัติ ท่านรองสุรักษ์มุขธรรมนู และท่านผู้นำทุกๆท่านนะครับว่าที่ข่าวข้างนอก และท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วม ในงานของ SMC ในครั้งนี้ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่นะครับ กับผม ดับเบิลไดมอนด์วีรยศอินเสวียน ผู้แนะนำให้รู้จัก SMC ก็คือท่านมังกรอีสานกิติราชวรรณประเกครับผม ส่วน upline นะครับก็คือ Diamond Double Diamond อนุรักษ์อินเสวียน ครับผม คนที่อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละเหมือนกับร้องเพลงคนบ้านเดียวกันอยู่ วันนี้ ก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับ จากท่านประธาน ที่ได้ให้พวกผม ได้มาแชร์ประสบการณ์ ผลของความ สำเร็จของงานครับ งานคือเงินเงินคืองานเนาะ พวกเรา ได้รู้จัก SMC นะครับ ว่ามันดีแค่ไหน ก่อนที่มันจะดีแค่ไหน ผมนะครับ ประเภทเครือข่ายไม่ชอบ ใครมาหามีแต่หันหลังให้ โอ้ยจะมาอย่างไร นะครับผมไม่ชอบ พอผมได้ไปดื่มชาสีมานะครับที่ท่าน บ้าน มังกรอีสานนะครับท่านกิติราชก็เลยทำให้รู้ซึ้งนะครับใน เรื่องของชาสีมา กาแฟนาดีโกโก้มายาและนาดีพัฒน์เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของ ลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับ วันนี้ก็ได้ประสบผลสำเร็จที่มาได้ขึ้นอยู่เวทีนะครับว่าดียังไงนะครับชาสีมา ก็จะให้ คณะพวกเรานะครับได้แนะนำตัวและก็พูดความประทับใจ สักนิดหน่อยนะครับผม ขอได้เชิญท่านแรกครับผม
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิริสมบัตินะคะในนามทีมมังกรอีสานท่านกิตราชวรรณปเกค่ะได้ชักนำเข้ามาสู่ SMC ค่ะฉัน ไดมอนด์กชกรศรีธรรมาค่ะ
ครับดีครับ กระผมกำเริงปรโมเอ ตำแหน่งสายงาน Double Diamond ผู้เปิดโอกาสนำพาก็คือคุณครูกชกรศรีธรรมา เข้าสู่เครือข่ายสายงานใต้สายงานของทัพมังกรอีสาน ท่านจิตราชวรรณปเกซึ่งเป็นเจ้าถิ่นในวันนี้และเป็นเจ้าภาพวันนี้เปิดประชุมสัมมนาเปิดอบรมสนุกนั่งสบายคลายเหงาอยู่ที่บ้านเมียบ่นไม่ยายด่าพ่อตาลุงคำมากินชาซีมาที่สารคามว่าสู่ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี ท่านประธานเอก สรวิทย์ศิริสมบัตินะคะและทุกท่านที่มาในงานวันนี้นะคะรู้สึกปลื้มเป็นอย่างมากนะคะที่ทุกท่านมีความสุข พวกเราชาว SMC มีความสุขมากนะคะ ค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่านประธานด้วยนะคะที่ให้เรามีโอกาสได้มาพบเจอกันในวันนี้นะคะทุกท่าน เพราะบุญมีวาสนาส่งเราจึงได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเรื่องที่มีบุญวาสนาต่อกันจึงได้มาพบเจอกันแล้วก็ได้มาพบกับสิ่งดีๆที่ท่านประธานมอบให้นะคะในลำดับนี้ดิฉันขอขอบพระคุณขอกราบขอบพระคุณท่านประธานมังกรอีสานนะคะท่านอาจารย์กิตราบรรณปเกขอโชว์ตัวหน่อยค่ะ ท่านอาจารย์กิตราบรรณปเกนะคะประธานมังกรอีสานท่านได้นำพาพวกเราทั้งหมดทุกชีวิตอยู่ใน มังกรอีสานทีมนะคะพวกเราจะเดินทางไปสู่ Crown Diamond ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับท่านวราพรครับ
จากวราพรธารทิพย์นะคะหนอง คายค่ะ ผู้แนะนำคือท่านถาวรทางที่นะคะ เป็นตำแหน่งหนึ่งคือคนขับรถประจำตัวค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเชิญท่านคณะบดีท่านต่อไปนะครับขอเชิญครับ
สวัสดีทุกท่านครับ คณะพุทธปารเมศจากเชียงยืน ผู้แนะนำเข้าสู่ชาสีมาก็คือท่านกิตลาภนปเกมังกรอีสาน
อ่า
ชาสีมาดีทุกอย่างสารทหารเสือหญิงสาวดีใจกับพี่น้องทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมเข้าสู่ธุรกิจชาสีมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ด้านหลังครับ นี่ อ่ะ สติ๊กนะครับ อ่า แนะนำตัวสติ๊กนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านประธานและรองท่านประธานครับพอดีผมสมาชิกใหม่ ยังไงเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ ฝากเนื้อฝากตัว ด้วยนะครับท่านครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปสติ๊กครับผมกรณีตัว
สวัสดีค่ะท่านประธานดิฉันเสาวภาพิมพาค่ะเป็นสมาชิกใหม่ค่ะ วันนี้มาเรียนรู้แล้วก็ดูว่า ชาสีมาเนี่ย คือดีที่สุดคือดิฉันเคยลองของท่านอาจารย์เยอะอาจารย์สองแนะนำค่ะ ก็ตอนแรกไม่เชื่อนะคะและภายหลังก็ลองดื่มดูค่ะ ก็ จากตอนแรกที่ว่าขอโทษนะคะกับปัสสาวะนี่จะมีสีเหลืองมากเลย และพอเราดื่มนี่เข้าไปเนี่ยพอเราขับ ปัสสาวะออกมานี่ ก็จะเป็นสีใสนะคะก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าร่างกายก็ดีขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมท่านต่อไปครับท่านต่อไปครับ เรียนเชิญคุณอิ๋วนะครับคุณอิ๋วนี่แหละท้องแท้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ครูติ๋วค่ะ สุจิตอูแก้วนะคะ อยู่ พ่อกำกับค่ะพ่อกำกับพ่อเทิงค่ะไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนดีนะคะเพราะว่า upline วันนี้ก็ไม่มาคราวที่แล้วก็มาคราวก่อนก็ไม่มา แต่วันนี้รักทุกคนนะคะอยู่ทีมงานของท่านมังกรอีสานค่ะ กิตลาภวันนปเกนะคะไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือไม่นะคะกิตลาภวันนปเกค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสรวิทย์ ท่านประธานเอกสรวิทย์สิริวิทย์สมบัติและก็ ท่านรองจงรักมุขวโนนะคะ ได้รับกำลังใจจากชาสีมาเป็นอย่างยิ่งขออนุญาตพูดถึงความประทับใจสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยง เลี้ยงน้องเชโกค่ะเขาเป็นเชโกนะคะคือเชโกพวกเราก็จะเรียกหนังกลับนะคะหนังกลับเขาไม่มีขนเขาไม่มีขนเลยค่ะไม่มีขนเลยเพราะว่าบ้านอีสานเท่ากันนะเด็กขี่เหี้ยนนะคะ ขนร่วงมากเลยค่ะแล้วก็ยังตรงท้ายออยค่ะกำหนดมาเข้ากระงอนกระงอนกระงอนเตอร์เนี่ยค่ะมันจะเกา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 ค่ะเกาแล้วก็ถลอกเลือดซิบซิบค่ะแดงน่าสงสารมากก็เอาสเปรย์ไปพ่นพ่นพ่นให้แล้วก็เอาชาที่เราชงเสร็จแล้วเอาไปคลุกใส่อาหาร ให้เขากินนะคะแล้วทีนี้ตอนนี้ขนเขาปลูกปุยแล้วค่ะเขามีขนขึ้นทั้งตัวเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ส่งรูปเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะขอบพระคุณมากค่ะ กราบขอบพระคุณยิ่งค่ะ
ครับผมต่อไป พี่สมัยสักนิดนะครับ
ทำไมครับ เฮ้ยยิ้มไปไหมนะข้าเรา
เฮ้ยไม่อยากไม่
สวัสดีค่ะ หัวหน้ากิตราบค่ะ หัวหน้าแหละไม่มีอะไรพูด
ปวดแล้ว มาแก่ตั้งนี้ ไป
สักนิดสักนิดนะครับคนด้านหลังสักนิด อนุสราครับเชิญ
สวัสดีค่ะ
เอา แถวหน้าไปอยู่ด้านหลังนะครับแถวหลังไปอยู่ด้านหน้าทีนี้ เอาก็ถือป้ายอยู่เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะไดมอนด์อนุสรางามปัญญาค่ะ
คนละนิดคนละนิดนะครับ
สามทหารเสือสุดยอดค่ะ แค่นี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ คนสกุลสักนิด รายงานตัวก็ได้สักนิด
เข่าอ่อน ค่ะกราบสวัสดีงามๆนะคะ ดิฉัน ดับเบิลไดมอนด์สมสกุลวงเวียนนะคะผู้แนะนำให้รู้จัก NDC เป็นผู้ ให้ทุกเรื่องให้ทุกอย่างกับสมสกุลนะคะซึ่งไม่เคยได้รับจากใครมาแบบนี้มาก่อนนะคะ ท่านมังกรอีสานนะคะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งอาจารย์เป็นทุกเรื่องที่สมสกุลไม่มีท่านจะเติมเต็มให้นะคะ ท่านมังกรอีสานท่านกิตติลาภปรัปเวแล้วท่านวิชาภานะคะขอบคุณท่านนะคะ เรียน ท่านประธานเอกสรวิทย์ศิริสมบัตินะคะดิฉันสมสกุลวงเวียนขอขอบพระคุณท่าน อีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านช่วยเหลือ แล้วก็ จุนเจือให้สมสกุลได้อยู่ณตรงนี้นะคะสมสกุลเองก็ไม่ใช่เหมือนคน ที่เขาสุขภาพแข็งแรงนะคะเจ็บเจ็บปวดอะไรเอวแต่ว่ามาดีจากทาสีมาตรงนี้นะคะก็ไม่ได้ลุยงานอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าหน้าหนาว หน้าหนาวแล้วสมสกุลจะไม่ค่อยจะไปไหนมาไหนได้สะดวกก็เลยได้ อยู่แบบไปไปมามาอยู่ รุ่งรุ่งย่อย่อหย่อนหย่อนแต่ว่าจะสู้เต็มที่ค่ะเพราะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นมันอยู่ที่เราทั้งนั้นทุกอย่างอยู่ที่เราอย่างที่ทุกคนเขาพูดนะคะแต่ว่าสมสกุลตอนนี้ 100% เรื่องสุขภาพ เต็มเปี่ยมไม่มีอะไรแล้วก็ที่บอกว่าเป็นโรคร้ายตอนนี้ก็ไม่มีสามารถอยู่เหมือนคนปกติได้ก็ขอขอบคุณสินค้าของ SMC สามทหารเสือช่วยชีวิตเราได้จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอีกคนขึ้นมา ใช่ล่ะ พี่ชยงก่อนก็ได้ เชิญ
สวัสดีครับท่านประธานครับสวัสดีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องชาว SMC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมชัยโยมานะเจ ไดมอนด์ในตำแหน่งของทางธุรกิจนะครับ ได้เข้ามา SMC ก็เพราะท่านมังกรอีสานท่านอาจารย์กิตติลาภวรรณปเจ ท่านแนะนำ ผมเข้ามาใน SMC ด้วยปัญหาสุขภาพ เป็นโรคเกาต์ความดัน ไขมัน เป็นขบวนครับเป็นขบวนมีโรคหลายหลายอย่างในร่างกายเป็นมา10 กว่าปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 กว่า 52 53เป็นไปทุกที่ปวดทุกที่ตามร่างกายพอดีได้มากินแต่รู้จักไอ้ บริษัท SMC ยาสีมาดร.มายา กาแฟนาวี ของเรานี่นะครับได้เข้าสู่ ได้รับประทานเมื่อวันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 จวนจะครบปี สุขภาพ ถามว่าสุขภาพวันนี้เป็นยังไง ทุกอย่างที่พูดมาไม่มีไม่อยู่ในร่างกายแล้วครับหายหมดทุกอย่างในตัวและยาก็ไม่ได้กิน ทุกวันนี้สบายมากนะครับ เข็มหมอไม่เคยมาแตะต้องร่างกายเลย และก็ อาหารการกินอยากกินอะไรก็กินได้ทุกอย่าง ไม่ว่ามี เห็นอะไรอยากกินก็กินได้สบายมากแล้วครับ ขอบคุณสารอาหารเสียของท่านประธานเอกจากมานะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับต่อไปขอเชิญ คุณตุ้มกับสุวรรณรัศมี
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ตัวแทนของทางธุรกิจ
สรวิทย์สิริสมบัติแล้วก็ท่านรองจงรักทุกขปโตนะคะ ดิฉัน สุวรรณรัศมีบุญเริ่มตำแหน่งไดมอนด์ค่ะผู้แนะนำก็คือคุณหมอของจ้านะคะ ทีมงานของอาจารย์กิติลาภวรรณปเกว่าที่คาวไดมอนด์นะคะ
วันนี้มาก็ ดีใจมากค่ะ วันนี้มากับ ผู้คนขับรถคน มากับคนขับรถนะคะ ผู้แนะนำคนผู้ ดิฉันที่แนะนำคือสมาชิกใหม่นะคะ อันนี้สมาชิกใหม่นะคะท่านผู้นำ
ครับผม สมาชิกใหม่นะครับทีนี้ ความประทับใจ
ชื่อกาญจนาภานามาศนะคะ เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาสู่ ครอบครัว ของ SMC ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ เป็นคนที่มีระบบขับถ่ายที่ ลำบากมากค่ะ หาทานยากับหมอ ที่โรงพยาบาลก็ยังไม่ สามารถขับถ่ายให้ได้นะคะ พอได้มาทาน สารอาหารเสือแล้วรู้สึกว่า ดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้แนะนำก็คือคุณหมอป๋องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ ผลิตภัณฑ์ สินค้าที่ดีมากเลยค่ะ
ต่อไปเชิญดับเบิลไดมอนด์อรุณรัตน์อินเสมียนนะครับ ได้พูดคุยนะครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนางอนุรักษ์อินทเมียน อ๋อลืมสวัสดีท่านประธานและสมาชิกทุกท่านนะคะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นวันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องดีสามเรื่องสำหรับตัวเองนะคะหนึ่ง สินค้าดีสองประธานดีสาม พี่น้องที่ร่วมกันคือมวลสมาชิกที่อยู่ร่วมกันเป็นทีมร่วมกันทีมสำหรับทีมกาฬสินธุ์นะคะ ดีค่ะดีสามอย่างและทีนี้ต่อไปจะพูดเรื่องคนดีสามคน คนที่หนึ่งคือคุณแม่นะคะคุณแม่นี่วันนี้นะคะที่ท่านได้ทานไอศกรีมอร่อยอร่อย ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณยายนะคะคุณยายมอบ เงิน 1,000 ให้ลูกสาวทำไอศกรีมเพราะเป็นการขอบคุณ ท่าน อาจารย์กิติราชและท่านประธานที่เคยให้ชากาแฟและโกโก้ ให้คุณยายทานคุณยายทานแล้วคุณยายทานบอกว่า สุขภาพดีวันนี้ขอเสียงปรบมือให้คุณยายหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
คนที่สองที่จะพูดถึงคือคนที่อยู่ข้าง และเราไม่ใช่นักธุรกิจสายตรงนะคะแต่เราทำด้วยใจ วันนี้ พอมาเห็นพี่ยศทำธุรกิจตัวนี้นะคะ ฟังท่านประธานตี 5ทุกวันถ้าไม่ติดธุรกิจ 2ตอน5 โมงเย็น ฟังด้วยจดด้วยเดี๋ยวนี้กระดาษ A4 หมดไปเข้าจะริมที่3แล้วค่ะ เขียนด้วยนะคะเขียนทุกวันเก็บ ใครพูดดีนะคะนี่คือคนที่สองคนที่สามที่จะพูดถึงคือ แต่ก่อนนะคะ เล่นไพ่การเล่นไพ่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะนันทนาการอันที่สองเล่นหวยซื้อเลขก็ถือว่าเป็นปกติของคนนะคะคนไทยชอบเสี่ยงโชคแต่วันนี้พอเข้ามาทำ ทาสีมา ทำไมถึงไม่เล่น ขอเชิญพบกับคุณหมอปองก้า
คุณหมอปองกล้านะครับนี่ของแท้ของเมืองกาฬสินธุ์ครับ
ขอบคุณที่โอกาสหมอปองกล้าในวันนี้กราบสวัสดีท่านประธานเอกสรวิทย์และท่านรองจงรักมุขกโน ที่ให้โอกาสหมอปองมาพูดในวันนี้และทุกท่านที่ทำธุรกิจชาสีมาวันนี้ของเราทุกท่านนะคะวันนี้หมอปองจะมาแชร์เรื่องแต่ก่อนหมอปองก็เล่นการพนันนะคะแต่ไม่เข้าบ่อนนะคะเล่นเพื่อความสนุกสนานค่ะ เล่นเพื่อให้ใจ อยู่กับที่ ไม่โลเล ไม่มีอะไรที่จะทำให้ใจเรา ไป คิดไปเป็นคนป่วยซึมเศร้านะคะ เพื่อนจะโทรมาชวน แต่ก่อน ก็ทำอยู่ทำธุรกิจทาสีมาอยู่ ทีแรกๆนะคะเพื่อนโทรมา ก็ ไม่ทำอะไรละรีบเขาบอกว่ามากินตะบะหุ่งไหมเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยตัวจะมาบ่เห็นแต่จังว่า แต่เห็นทุกเทื่อ ที่นี่มันเป็น สินค้าชาติสีมาของทหารเสือ คอยห่างออกเพราะว่าอย่างนี้ก็จะไปเรียนได้กับว่าดีเสียกับว่าดี เอาเราสิมานั่งเล่นเฮ็ดหยังโอ๊ยตาหลับทับตานอนหามาได้บาทใดสิมาเล่นเฮ็ดหยังงกไปเฮ็ดหยังงกโดยว่ามีเหตุผลเล่นเฮ็ดหยัง เล่นว่ามีอีหยังดีขึ้นเลย ท่านได้แน่ก็ว่าโอ๊ยจะไม่ได้เงินเนาะอันเลี้ยงเบียร์แน่อยู่ประจันไปก็ได้บัดย่ามเสียนี่คือว่าถามว่าหมอของเสียจักบาท ก็มีไปถาม บัดที่นี่ก็เลยตั้งสติอันเฮ้ยมาแม่ตัวอย่างยังเขาสิเฮ็ดให้ตัวกินเบิด อันท่านโตมาเด้อสั่นว่าเขามาคนเลยถามแต่โต เดี๋ยวเฮ้ยเห็นหน้าเขาจังว่าเขาไปเด้ออันนี้เขาบ่ได้ อันนี้เขาบ่ได้ว่าเขาบ่ไปเด้ บัดเร็วเร็วบ่ได้ไปเพราะว่า ชาติสีมาตื่นเศร้าขึ้นท่านประธานเอกแล้วสิเว้าว่าผู้หันละเว้าผู้ใดก็สนใจก็มีพลังที่จะเฮ็ดเป็นสันจังซี่ก็ได้ มันจะได้เรียนกับมาแทนที่ที่อยากจะไปอยู่ไม่ได้ เลยคอยห่างออกห่างออก พอดีโทรมาอีกแต่ว่าอันเขาก็ยากเด้อนั่น เขาเป็นประธานอสมเนี่ยเขางานหลายกว่าหมู่เขาต้องประสานงานบอกลูกทีมนั่น ขอบใจเขาเด้อเฮ้ยเพื่อนอะไรบ้างสิบัดนี้ ทุกมือนี่บ่เห็นโทษ ก็เลยเลี้ยวไปก็ดีขอบคุณหลายๆที่ขอโทษแต่ว่าก็ไปก็จะไปอยู่ไปน้ำมูนั่นแหละแต่บ่เล่นไพ่ เอาจุดที่เขาเล่นไพ่นั่นไม่เห็นค่าสิมาอีกว่าขอเสียงเลยจ้า เอาเงินที่เขาเสีย เอาเงินที่เขาไปเล่น ในโรงไพ่นั่น ว่าจะสิอยู่ไหนเอ๊ะไม่เห็นค่าสิมาบวกสามทหารเสือป้องกันประธานเอก ดีไหมคะขอเสียงเลยค่ะ นี่ หรือคนชื่อ ชาที่ฉันเซ็นรัก คนนี้เคยรู้จัก อาลาที่เคยบูชา กลับมาเป็นเปลี่ยนไปได้หลายด้านสรรพคุณ โอ้เอ๋ยโอ้ อธิจาสมคำเขาว่า ดังทานน้ำไหล หน้า ฉันหน้าพิชา ก็คือหน้าที่ฉันเซ็นรัก คนดีที่ฉันได้รัก ฉันรักทุกวันได้ยิน ตลอดไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ๊หมูนะคะเจ๊หมูดาบทูนะคะที่เชิญ อาจารย์วีรยศกับ หมอกองยาเข้าห้องคนบ้า เราบ้าเพราะเราบ้า ขอบคุณค่ะ
นะครับก็ทีนี้ครับเอจูนะครับดาหมูครับ อะไร เอาที่ขยันแสดงความพี่
เพลงด้วยกันเพลงด้วยกันก็ได้ร้องเพลงปวดทอดพร้อมกันทีมงาน
พูดพร้อมกันนะครับ รหัสคิวไปก่อนนะครับ คนที่มาแสดงวันนี้อยู่ข้างหน้านะครับผม นี่หมอบอกจ้า
ไม่ใช่เจ๊
หมูด่ามือนะคะด่ามือเจโยค่ะ อันนี้เรา หาที่พูดผิดนะคะ
<laughs> อันนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับ นะเอารหัสชิวพร้อมกันเนาะ ปวดข้อ ปวดเข่าปวดหัว ปวดตัว ไมเกรนความดันเบาหวานภูมิแพ้ สะเก็ดเงิน นิ้วล็อก อัมพฤกษ์ ไซนัส ลดพุง ลดโรคลดอ้วน ผู้หญิงจะไม่หยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้กระตัง เชิญเชิญ เชิญเชิญหมาข้าเกิดเข้าป่าบางนักผู้หญิงแลไหลและผู้ชายแลไหลหมาแลเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่เกิด เชิญเชิญ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เอาความว่า
เจ้าตัวมาครับ ก็ขอ
ไม่รอดไป
ในทีมกาฬสินธุ์ก็ขอพบ กับพี่น้องทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับผม
อยากเอาเมียมาเลย ไม่อยากเอาเมียมาเลยตัวเงินมันเยอะตัวเงินมันเยอะตัวมี ไม่เอามา เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมีย ต้องขอเมียเมียมาแต่งงานไม่อยากเอาเมียมาเลย
ขอบคุณทุกท่านนะคะทีมมังกรอีสานทั้งทีมเลยนะคะ ค่ะเชิญทางด้านขวาเวทีเลยค่ะ
แม่ แต่ก็ไม่สนุกเมียตา เป็นไปต้องนั่งเป็นไป ต้องนั่งเป็นไปกลางทางไม่อยากเอามาเลยผู้ชายปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วเรากันมาแล้วเรากันวันใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปเมียจะลง งานนี้เลยไม่ งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลย ไม่อยากเอาเมีย ก็ไม่ได้เมา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมมังกรอีสานนะคะ